สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวน้องครีม Family นะคะอันนี้ยิงจิว นะคะ พี่ครีมแล้วก็น้องดาวนอนกลางวันนะคะดูคนนี้ คนนี้นอนขายาวเลยอะ ดาว หลับนะคะน้องช้างนอนนะคะ <laughs> น่าเอ็นดูแท้นะคะ ปลุกให้ตื่นดีสบนอ นะคะเดี๋ยว มันก็จะเป็นพ่อโดโด้นะคะพ่อโดไม่นอนกลางวันนะคะ ก็สมาชิกของเราตอนนี้อยู่ที่บ้านสามเชือกนะคะพ่อโดนะคะ น้องดาวเรืองนะคะ ก็พี่ครีมนะคะ ช่วงนี้เด็กๆก็จะนอนกลางวันนะคะ ทุกท่านค่ะพักผ่อนนะหย่อนใจอากาศดีๆนะคะ กลางคืนยุงเยอะนะคะ เลยไม่ค่อยได้นอนกลางคืนนะคะ ก็ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังติดตามนะคะเป็นกำลังใจให้กับน้องๆช้างได้นะคะ ยังอยู่บ้านอยู่สามเชือกนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ รักและก็เอ็นดูน้องๆช้างแบบนี้ตลอดไปนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋าขอบคุณค่ะ <laughs>